เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameนะครับวันนี้ท่านก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแล้วนะครับรายการนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกเลยนะครับจากพิกัดที่ท่านผู้ชมให้กันมา ก็เหมือนเช่นเคยเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยไปเที่ยวรอบโลกโดยใช้ Google Map แล้วไปเจอภาพอะไรที่มันแปลกๆแล้วก็น่าสนใจเนี่ยสามารถก๊อปพิกัดมาให้ผมได้นะครับจากตรงนี้เลยหรือไม่ก็กดคลิกขวาตรงนี้ตรงนี้ก็มีพิกัดอยู่นะครับ หรือถ้าเกิดก๊อปพิกัดไม่เป็นเนี่ยก็สามารถก๊อปทางลิงก์ได้เลยนะครับแล้วก็เอามาโพสต์ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมพิมพ์ต่อท้ายไปด้วยนะครับว่าจะพาไปดูอะไรเมื่อท่านผู้ชมมองกันแล้วนะครับเรามาดูพิกัดแรกของวันนี้เลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณแฟนทูทีวีนะครับบอกว่าพี่คะพาไปดูทะเลแดงและ พี่จะเจอภาพที่มีฝูงปลาและปะการัง และสวยมากค่ะแล้วก็ให้พิกัดมานะครับแฮชแท็กเที่ยวลงมาพิกัดที่พี่เอาลงแฮชแท็กขอร้องที่พี่จะเอาลงรอบที่สองโอ้โห แฮชแท็กยาวมากเลยครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่เลย ทะเลแดงนะครับท่านผู้ชม ก็คือทะเลตรงนี้ท่านผู้ชมคนไหนที่ไม่รู้จักทะเลตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ท่านผู้ชมรู้จักนะครับท่านผู้ชมรู้จักเรือเอเวอร์กรีนหรือเปล่าครับที่ติดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่เขาเข้าไปตรงนี้ฟืบนะครับฟืบแล้วก็ไปจอดขวางอยู่แถวๆตรงนี้นะฮะดังทั่วโลกอยู่เจ็ดติดอยู่เจ็ดวันแล้วเสียหายมากมายก็คือคลองตรงนี้นะครับคลองตรงนี้เลยนี่นี่ที่จะเชื่อมจากอ่ายุโรปนะครับนี่เพื่อจะลัดลงมาหาเอเชียหาประเทศไทยนะครับก็คือตรงนี้ครับทะเลแดงนะครับนี่นี่นี่ตรงนี้เลยนะครับอ่ะทีนี้ท่านผู้ชมก็หวังว่าจะรู้จักทะเลแดงแล้วนะครับ แล้วตรงนี้น้องเขาไปเจอโอ้มีที่ลงเยอะเลยนะครับ ว้าว วิสวยมากท่านผู้ชม เขามีเครื่องนี้ด้วยไอ้เครื่องที่แบบมันจะพาให้คนไปในทะเลได้เร็วขึ้นอะที่มันมีแบบใบพัดข้างหลังอะว้าววิสวยมากขนลุกเลยดูดิโอ้ ว้าวดิโว้สวยมากเลยนะครับ ว้าวมันมีอันที่ลงได้อยู่ใกล้ๆด้วยนะครับเราลองลงอีกอันหนึ่ง ลงได้ไหมอ่ะมันอยู่ใกล้ๆกัน ปึ๊บโอ้ยอันนี้เขาสาดแสงสีแดงมานะครับดิโอ้สวยมาก คือภายใต้ทะเลยิ่งลึกเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าสีแดงยิ่งน้อยเท่านั้นนะครับ ดังนั้นพอ นักประดาน้ำเนี่ยเขาลงไปใต้ทะเลถ้าอยากให้มันสวยเนี่ยเขาแค่สาดไฟสีแดงเข้าไปหาปะการังแล้วก็จะเห็นสีแดงชัดเจนขึ้นนะครับแบบนี้มันจะดูสวยมากๆเลยนะครับนี่นะครับทะเลทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดเราเติมสีแดงลงไปเนี่ยมันก็จะสวยขึ้นมาทันทีเลยนะครับลงน้ำทะเลไปลึกเท่าไหร่สีแดงยิ่งจางเท่านั้นสีแดงจะกลายเป็นสีดำได้เลยนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะโอ้สวยมากเลยนะครับทะเลตรงนี้ใครจะไปคิดว่ามันสวยขนาดนี้นะครับ โอ้ตรงนี้น่ากลัวตรงนี้เป็นซอกโอ้โห เฮ้ยตรงนี้น่ากลัวดิเป็นซอกหินปะการังที่ดูลึกมากๆเลยครับใต้ทะเลนี้น่าลึกลับหลงไหลสุดๆเลยนะครับ พิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยนะฮะ พิกัดต่อมาจากคุณสุดารัตน์ พงแพ้วนะครับบอกว่ามันเป็นวงกลมอะไรไม่รู้แฮชแท็กครั้งแรกนะครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่เลยเราก็ไปดูกันนะครับ วงกลมอะไรไม่รู้ วงกลมเอ้ยเออว่ะเป็นวงกลมอะไรก็ไม่รู้นะครับที่มีขนาดใหญ่มากเอ้านี่มันขั้วโลกใต้นี่นะ ที่เห็นนี่นะครับคิดว่าน่าจะเป็นอ่าภาพถ่ายที่เขากำลังอัปเดตมากกว่าเนี่ยมันเขาถ่ายแล้วเขาก็เริ่มอัปเดตเป็นวงกลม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 แบบนี้ใช่ป่ะแล้วพอเขามาถ่ายอีกทีนึงอะแสงตรงนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเขาก็ถ่ายอัปเดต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 ไปนะครับแล้วมันก็ทับซ้อนทับซ้อนทับซ้อนกันไปจน จนมันเป็นภาพแบบนี้นะครับนะไม่น่ามีอะไรแปลกประหลาดเท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าแต่มันดูกลมแล้วมันก็ดูแปลกๆดีเหมือนกันนะฮะไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับ พิกัดต่อมาจากคุณ โจโบนิสมีบอลนะครับบอกว่า มีคนอยู่ในถังขยะมันตลกมากแล้วก็ให้พิกัดมา เราก๊อปพิกัดมาใส่เลยคนอยู่ในถังขยะอะไรนะ อะไรนะคนอยู่ในถังขยะ จริงปะเนี่ย อันนี้เหรอ คนอยู่ในถังขยะ ไหน เราต้องหาถังขยะให้เจอก่อนปะ นู่นเหรอ นี่ปะคนนั่งโต๊ะเก้าอี้ มันหรือว่าเราต้องลงไปอีกที่หนึ่งตรงนี้นี่น่าจะตรงนี้ที่เขามาร์กไว้ ถังขยะ อะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเขาจะไปแก้แป๊บนึงเดี๋ยวนะเขาเบอร์ไปด้วยเดี๋ยว แล้วเขาเขาลงไปในถังขยะทำไมและเขาเขา เขาลงไปได้ไงมากกว่าเบอร์หน้าไว้ชัดเลยคนแน่ๆคนแน่ๆเขาลงไปถังขยะทำไมเนี่ย อ่ะ <laughs> เฮ้ย นายลงไปในถังขยะทำไมนะ ท่านผู้ชมครับคนแน่ๆเลยอะแล้ว <laughs> เออแล้วทางอื่นเราดูทางอื่นนะ ทางนี้ไม่มีเฮ้ยถ้าเกิดเราหันมองกลับไปอะเขาออกยัง เขายังไม่ออกด้วยอะ เฮ้ยท่านผู้ชมผมจะผมจะลองเดินไปนะครับว่าเขาจะออกจากถังขยะตอนไหน เฮ้ยยังอยู่เลยนะเห็นหัวปะ ถ้าเกิดเราข้ามไปฝั่งนู้นนะ แล้วเราก็ไปฝั่งนี้แทน นี่ เราก็มองเข้าไป เดี๋ยวนะ นะมันสะท้อนแสง เดี๋ยวนะ ไม่มีใครนี่ ไม่มีนี่ เขาออกไปแล้วเว้ยผู้ชมเขาออกไปแล้ว เนี่ย เฮ้ย ออกไปแล้ว เนี่ย เนี่ย มันปุ๊บ เฮ้ย <laughs> อันนี้เห็นชัดเลยนะว่าเป็นข้างหลังนะครับ ที่นี่คือที่ไหนนะขอดูกันนะครับที่นี่นะครับคือ ประเทศ อยู่ในเขตอ่าสวิตเซอร์แลนด์นะครับตรงนี้นี่ไงสวิตเซอร์แลนด์นะครับอยู่ตรง นี้เลยนะครับในส่วนสาธารณะตรงนี้ <laughs> ทำไปได้นะครับเอาละครับไปดูกันที่พิกัดต่อไปดีกว่า พิกัดต่อมานะครับจากคุณพัสพงษ์วงจันทร์นะครับบอกว่า ผมเจอคนตายในหิมะขั้วโลกใต้แฮชแท็กรู้นะทุกคน เห็นหรือเปล่าแฮชแท็กครั้งสองแล้วก็ให้พิกัดมานะครับ เราก็พิกัดมาใส่เลย เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันไม่ใช่คนตายถ้าคนตายจะตัวใหญ่เลยขนาดนี้ขนาดนี้นะครับกล้องกล้องจากดาวเทียมไม่สามารถซูมเห็นแบบคนแบบ แบบตัวใหญ่ขนาดนี้ได้อย่างนะครับท่านผู้ชม นี่มัน นี่ต้องสูงหลายเมตรเลยนะครับถึงจะตัวใหญ่ขนาดนี้นะฮะ ดูดีท่านผู้ชม เห็นปะ ก็เป็นรูปเหมือน เหมือนรูปอ่า คนนะท่านผู้ชม เห็นปะ ผมซูมลงไปไม่ได้ถ้าผมซูมแบบใช้โปรแกรมซูมให้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ ถ้าจินตนาการเนี่ยมันเป็นเหมือนรูปคนนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นร่องรอยก้อนหินหรืออะไรสักอย่างที่ทำให้เป็นแบบนั้นนะฮะ สิถ้าเกิดเราสงสัยเนี่ยเดี๋ยวเราไปใช้ Google Earth Pro ลองย้อนเวลาดูกันดีกว่านะครับว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ไปเลยปิ้วไปตรงนั้นกันฮะไปดูกันว่ามันคืออะไรกันแน่ฮะ เอ้ยตรงนี้เอ้ยเอ้ยตรงนี้ <laughs> ยิ่งมาอันนี้ยิ่งชัดเดี๋ยวนะมันเป็นเหมือนถ้าเราเห็นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ ซอกภูเขาอะไรสักอย่างนะครับ เอาโอเคมาดูกัน <laughs> ยิ่งยิ่งอยู่ในนี้ยิ่งเหมือนนะครับ นี่คือปีสองพันเก้าใช่ไหม ย้อนไปปีสองพันหนึ่งเก้าเก้าโอ้โหเยลลี่เลย โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลยถ่ายไว้น้อยมาก โอ้โห โอ้โหมีภาพเดียวด้วย จะมองไปมันก็ดูหลอนดีเหมือนกันฮะมันคืออะไรเนี่ยน่าจะเป็นซอกภูเขาอะไรสักอย่างแล้วกันนะครับ โอเคไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับ พิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณออโต้ เค ที ดับเบิลยู นะครับบอกว่าพี่ครับทำไมเมืองลอยอยู่บนน้ำครับแล้วก็ให้ลิงก์มานะครับแฮชแท็กคนมันเท่แฮชแท็กพิกัดรอบโลกแล้วก็ให้ลิงก์มาเราก๊อปลิงก์มาใส่เลยพักนี้น้องๆไม่ค่อยส่งลิงก์แบบนี้มาส่งมาได้นะครับถ้าเกิดน่าสนใจก็ไม่ไม่ไม่จำกัดนะครับว่าจะเป็นลิงก์หรือว่าจะเป็นพิกัดนะฮะ เมืองลอยน้ำอ่านี่เหรอ ไม่ลอยนะมันก็ดูติดกับ กับอันนี้อยู่นะ อันนี้เหรอ เฮ้ยท่านผู้ชมมันคือแพป่าวะ มันลอยน้ำจริงเนี่ย เฮ้ยเออเนี่ยคือจะพูดยังไงอะถ้าเกิด บ้านที่อยู่บนเกาะเนี่ยอันนี้ปกติฮะ แต่ไอ้บ้านนะครับที่ที่ไอ้ชายส่วนชายบ้านมันมันติดอยู่กับริมน้ำเลยนี่ไม่คือยังไงอะถ้าเกิดน้ำขึ้นแล้วมันจะท่วมบ้านหรือว่าน้ำขึ้นแล้วมันจะลอยขึ้น อันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะ ดูดิเราลงไปจุดอื่นได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนครับว่าที่นี่ที่ไหนด้วยนะครับ ที่นี่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวแล้วผมโผล่ที่ไหนเนี่ย โอ้โหท่านผู้ชม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงเลย นึงเลยผมต้องก๊อปพิกัดตรงนี้ เอามาใส่ นี่พิกัดตรงนี้ เอามาใส่ ตรงนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ แล้วทำไมพิกัดมันชี้มาตรงเนี้ย ใช่บ้านอะลอยน้ำครับ <laughs> แต่ไอพิกัดที่ชี้มาเนี่ยคือทุ่งหญ้า อะไรครับเนี่ยอยู่ที่อินเดียด้วยแล้วแล้วผมจะไปพิกัดตรงนั้นถูกได้ไงอ่ะมันไม่เห็นจะมีน้ำตรงไหนเลยแล้วลงไปก็ดันลงไปได้ด้วย Amazing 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 กว่ากว่าลอยน้ำก็คือพิกัดที่ไม่มีพิกัดเนี่ยนะครับเอาเป็นว่าผมไม่รู้มันอยู่ที่ไหนแล้วกันนะครับแต่ว่าแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าบ้านมันลอยน้ำได้ยังไงมันลอยน้ำหรือเปล่าหรือว่ามันตั้งขึ้นจากเกาะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้อะไรเลยนะครับ ก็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 แปลกเหมือนกันนะฮะเอาละครับวันนี้ก็มีประมาณนี้หวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันนะครับกับการพาไปเที่ยวรอบโลกยังไงก็ขออภัยล่วงหน้าไว้เลยนะครับถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดแล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมผู้ไหนนะครับรู้สึกว่าเสียงผมแปลกไปเนี่ยก็กราบขอโทษด้วยนะครับเนื่องจากตอนนี้เป็นต่อมทอนซิลอักเสบอยู่นะครับอาจจะใช้เสียงได้ไม่เหมือนเดิมนะครับอาจจะฟังดูน่าอึดอัดก็กราบขอโทษด้วยนะครับคลิปหน้าๆอาจจะหายเป็นปกติแล้วก็จะได้เสียงเดิมกลับมานะครับเสียงที่คุ้นชินกันนะใครชื่นชอบเนี่ยสนับสนุนง่ายเพียงกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมก็เป็นผู้สนับสนุนของเราแล้ววันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้ากราบสวัสดีครับ